คฤหาสน์ของท็อป จรณ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ขึ้นแท่นนักแสดงอิสระหลังหมดสัญญากับทางช่องสามหนุ่มท็อป จรณ พร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เปิดใจพร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แต่เรื่องหัวใจยังไม่พร้อม โดยท็อปเผยว่าหมดสัญญามาได้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะเราอยากจะหาประสบการณ์เพิ่มเติม เหมือนเราอยู่กับช่องสามมาสิบปีแล้ว ก็อยากหาอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ส่วนเรื่องค่าตัวก็เป็นเรื่องของการตกลงและรายละเอียดในการทำงาน ถามว่าได้รับเพิ่มจากเดิมไหม เอาเป็นว่าก็ที่คุยๆไว้ ก็ถือว่าเสนอมาสูงกว่าละครที่เคยรับเล่น สามถึงสี่ เท่า ครอบครัวของผมมีพี่น้องสองคน ผมเป็นพี่คนโต มีน้องชายเป็นตำรวจ ผมเป็นลูกชายที่ตามใจแม่ คือที่บ้านจะแบ่งแบบ ผมจะเป็นลูกแม่ น้องชายจะเป็นลูกพ่อ ผมก็จะสไตล์ตามใจแม่ อยากได้อะไร หรือว่าจะให้พาไปไหนก็พาไป ส่วนน้องชายจะขี้อ้อน ไทยจะนิสัยเหมือนแม่ ผมจะนิสัยเหมือนพ่อ คนเหมือนกันจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ แต่ผมก็อยู่กับพ่อได้นะ จะนิ่งๆ เงียบๆ ไทยกับแม่จะคุยเก่ง ผมเป็นลูกชายที่อยู่ในกรอบ เพราะเป็นครอบครัวทหารด้วยมั้ง คุณแม่ก็จะดุมากกว่าคุณพ่อ เขาจะมีระเบียบวินัยค่อนข้างสูง และแม่จะเป็นคนหัวโบราณ เพราะเขาเติบโตมาในครอบครัวที่เลี้ยงมาแบบเก่า และมีความเป็นวัฒนธรรมไทยค่อนข้างสูง สมมุติเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องโค้ง แต่ผมจะต้องคลานเข้าไป หรืออย่างผมยาวก็ต้องตัดผม เสื้อก็ต้องเข้ากางเกงตลอด ห้ามใส่รองเท้าแตะออกจากบ้าน ต้องใส่ถุงเท้ารองเท้าผ้าใบ ผมจะค่อนข้างติดบ้าน เวลามีวันสำคัญ วันพ่อ วันแม่ วันหยุดยาวๆ ก็จะอยู่กับครอบครัวตลอด เหมือนเป็นกฎ แต่มันทำให้กลายเป็นความเคยชิน กลายเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวไป แม่จะสอนให้เราเป็นคนอดออม แม่จะสอนให้เราเก็บเงิน อยากได้อะไรต้องเก็บเงินซื้อเอง ผมก็จะเก็บเงินทุกวัน อย่างน้อยก็ห้าบาท แล้วพอถึงเวลาก็จะมีไปซื้อดอกไม้ให้สาว ไปจีบในวันวาเลนไทน์อะไรแบบนี้ ก็มีมุมแบบนั้นบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็มีบ้างซื้อดอกไม้ให้สาว อันนี้ไม่ได้เก็บเงินนะ เพราะเราทำงานเป็นของเราเองแล้ว